ไคโตกุ้งทักทายกันยาม เย็นนะคะก่อนนอนน้องไคโตะก็เล่นอยู่คนเดียวมาม้าไป อาบน้ำก็ทิ้งไว้ <laughs> ทิ้งไว้เขาเล่นอยู่คนเดียวนะคะ อ่าพอดีว่า เขาจะได้มีเวลานะคะเขาจะได้มีเวลาเล่นของเขาเนาะก็เรียนรู้นะคะกับอ่าสีนะคะเรียนรู้กับสีแล้วก็เปิดเมโลดี้ให้นะคะ ดนตรีโมซาร์ทเปิดให้ เฮ้ ก็เป็นการพัฒนาสมองนะคะเป็นการพัฒนาสมองให้น้องมีพัฒนาการเรียนรู้นะคะเรียนรู้ ทั้งอ่าเห็นไหมคะ เวลาน้องจะดูนะคะไคโตมิเตะ ほらいろんな色でしょ赤い青い黄色見てよね見てよねเป็นการพัฒนาสายตาของน้องนะคะอ่าน้องก็จะเล่นเนี่ยเล่นเห็นไหมถูกใจนะคะถูกใจ <laughs> อูอูเปนอนเริ่มเล็กแล้วนะคะเริ่มเล็กแล้วอืม เริ่มเล็กแล้วครับ เริ่มเล็กแล้วครับเอาน้องไคโตะชอบสีไหนลูกเอาโอ้ยคิตะ โอ้ยคิมาชิตะสกอมาเตะ โอล่ะเห็นไหมคะอายาบอกว่าให้จับให้จับเอาเลยสีสีน้ำเงินมาแล้วเขาก็รีบจับเอาอ่ะสีเหลืองมาแล้วลูกสีเหลืองมาแล้วจับเอาสีเหลืองแล้ว นะคิมาชิตะได น้องจะชอบสีน้ำเงินนะคะ สีเหลืองไม่ค่อยชอบ ชอบสีน้ำเงินเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งเป็นไอหูตัวนี้นะคะ น้องจะชอบมากเพราะสีเข้มๆเนี่ยชอบสีเข้มๆนะคะ สะอึกสะอึกสะอึกมาม่าปล่อยทิ้งไว้คนเดียว มาม่าปล่อยทิ้งไว้คนเดียวให้เล่น <laughs> มาม่าไปอาบน้ำมาครับ อาบน้ำมาครับน้องไคโต เอ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ่าพอไอ้ตัวนี้มานะคะพอไอ้สีน้ำเงินเนี่ย หูสีม่วงมาเนี่ยน้องจะตีเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรน้องเกลียดมัน <laughs> ไอตัวช้าง <laughs> ไอตัวช้างนะคะสีมันจะเข้มกว่าใช่ไหมคะสีมันจะเข้มกว่าอ่าไอทุกตัวนะคะน้องจะชอบชอบตัวนี้ อ่า ไม่ชอบน้องช้าง อ่ะแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาแล้วเดี๋ยวมันก็มาแล้วอ่ะกระดึบขึ้นไปแล้วกระดึบขึ้นไปแล้ว เปรนอนเล็กกว่าคนแล้วนะคะน้องไคโตะได้สองเดือนกับสิบวันนะคะ สองเดือนสิบวันเมื่อวานแล้วก็วันนี้เป็นสองเดือนสิบเอ็ดวันนะเอาตีเห็นไหมเห็นไหมฮะอ่า อ่ะโอ้โห อือหือเอาสีเหลืองละลูกสีเหลืองหนูหนูไม่ตีมันละลูกสีเหลืองอ่ะอ่า อ่าสีเหลืองก็ตีโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย จับเอาอีกลูกจับเอาอีกเร็วเร็วเร็วเบิ้งขาเพิ่น อุ้ยสะอ่อนอ่ะอ่ะอ่ะนั่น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  <laughs> มันจิตีสันดังเลยล่ะลูกอืม อ่ะสีเหลืองจับสีเหลืองเร็วๆจับสีเหลืองด้วย ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนะคะส่วนมากจะชอบไอ้สีนี่แหละสีเนี้ยสีน้ำเงิน ไอ้เจ้าช้างเนี่ย เจ้าช้างครับเจ้าช้างครับปวดขาปวดเอายันยันยัน ยันเข้าไปยันเข้าไปยันเข้าไป ตุ๊กตุ้งตุ้งตุ้ง แน่มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วไอ้สีน้ำเงินมาแล้วลูก ไอ้สีน้ำเงินมาแล้วไอ้เจ้าช้างมาแล้วลูกมาแล้วดีใจดีใจดีใจจังเลยคิมาชิตะจ้าคิมาชิตะจ้าสกามาไนหนอวะวะวะทำไมไม่จับเอาล่ะลูก หืม ทำไมไม่จับเอาเจ้าช้างนี่มันไปแล้วนะเนี่ยมันไปแล้วนะเนี่ยว้า มันไปแล้วนะเนี่ย หนูสับสนหรือเปล่าไคโต ไคโตจะโมอีไก่โมอีไก่นะ โมอีไก่สกามาเต โมอีไก่สกามาเต คิมาชิตะคิมาชิตะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วลูกมันมาแล้วบักสร้างนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมไอ้เจ้าช้างมาแล้วลูกจับเอาเลย จับเอาเลย อ่า จับเอาเลย <laughs> อืมขั้นแขวเนาะสูขั้นแขวได้สูขั้นแขวจังเลยขั้นแขวจังเลยเออผู้ใดเห็นมกหม่ำเมืองพ้นแน่ผู้ใดเห็นมกหม่ำเมืองพ้น <laughs> เล่นกับน้องไคโตะนะคะอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาเอ็นดูน้องไคโตะ เดี๋ยวจะเอากินนมนอนแล้วนะครับขอบคุณครับ ไคโตะ อาโมโตยาเตะเออ สาสองเดือนกว่านะคะคอน้องเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมคะอ่าหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันขวาเลยค่ะหันซ้ายน้องไคโตะอ่านักก็ได้เด้อลูก ไคโตะกุง ไคโตะกุงเล่นกับป๊าป๊านะครับ ไคโตะกุงเล่นกับป๊าป๊านะครับ ป๊าป๊าก็นอนเล่นกันดูทีวีกันนะครับ อะเดนเดนเดนอ้าวอ้าวโอ้ชาเบเตพูดเลยลูกพูดเลยน้องจะพูดอะไรน้องจะพูดอะไร มาม่าไม่ได้ใส่กางเกงให้นะคะ ไม่ใส่กางเกงให้ให้ให้ระบายอากาศนิดนึง ไอ้โอ้ไคโตโรไคโตชาเบเตอ่ะพูดเลยลูกพูดเลย พูดเลยครับป๊าป๊านอนดูหนูอยู่ป๊าป๊านอนดูหนูอยู่เลยป๊าป๊านอนดูหนูอยู่เร็ว อ้าว อ้าวว้าวว้าวชาเบเต โอ้ อยากให้มาม่าอุ้มโอ้ เริ่มพูดแล้วนะครับเริ่มพูดแล้วนะครับ เริ่มพูดแล้วครับอ้าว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 เอาคนอะแขนขาเพิ่นน่ะ แขนขาเพิ่นน่ะ สวัสดีทักทายกับน้องไคโตะครับมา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  เอาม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 าโอ้โอ้โคยโอกี้เนาะ เสียงไงนะคะอ้าว <laughs> เรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสนใจได้เสือเขาเรียกร้องความสนใจนะคะเรียกร้องความสนใจป๊าป๊านอนเล่นด้วยเรียกร้องความสนใจ ป้าป้าเบ๊บ๊มาม่าโอ้ อ้าว อ้าวพูดอะไรเพิ่นเว้าอ่ะพูดอะไรเพิ่นเว้าอาชาเบเตลูกชาเบเตกุดาไซ อ้าวมามาเอาเรียกมาม่าเร็วเรียกมาม่าเร็ว มามา โอ้โจเดเชอเลยมันกรีดห้องกรีดห้องเรียกมาม่าเร็วลูกมามา มาม่าอุ้มหนูหน่อยเร็วมาม่าไม่อุ้มครับไม่อุ้มครับไม่อุ้มครับพูดอ่ะ เขาเริ่มแสนรู้แล้วนะคะเริ่มอันเรียกเริ่มเอิญนะคะอยากให้อุ้มเบิ้งขาฮอทดอกไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกอีสานหม่ำเมืองพ้นอันนี้มกหม่ำเมืองพ้น <laughs> เอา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 ไอ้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  เอาหยิกแก้มหยิกแก้มกันหยิกแก้มแล้วหยิกแก้มหยิกแก้มกันบ่ไห้หรอกลูกบ่ไห้ไม่ร้อง